ก่อนชมรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งด้านบนกด subscribe ด้านล่างนะคะ
จะได้ไม่พลาดนะคะอืม
คุณอเล็กกับคุณเต้ย
อ่าทำเอาแฟนคลับตกใจกันยกใหญ่เลยเนาะ
ใช่เราเองก็ตกใจอ่านแล้วแบบซึ่งคู่เนี้ยดูแล้วน่ารักน่าเอ็นดูมากแต่ว่าตอนเนี้ยหัวใจแฟนคลับสลายแล้วเพราะว่าทั้งคู่บอกเลิกกันแล้วฮะ
อืม ซึ่งพักหลังนี่ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีมุมสวีทหวานหรือรูปคู่ออกมาให้เห็นเหมือนเมื่อก่อนหลายคนก็สงสัยนะคะล่าสุดอาเล็กธีรเดชนะคะก็ออกมาเปิดใจผ่านสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกยอมรับแล้วจ้าว่ายุติความสัมพันธ์ในฐานะแฟนเป็นที่เรียบร้อยปิดฉากรัก
ค่ะ
สาม ปี ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะเป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายจบด้วยดีและก็ยังรักยังหวังดีต่อกันเสมอ
ทั้งคู่จบด้วยดีแต่แฟนคลับจบได้ไม่ค่อยดีคนนอกจบไม่ค่อยดีเพราะว่าอะไรมีประเด็นถามอเล็กต่ออีกว่ากลัวไหมว่าเต้ยจะถูกมองว่าคบไฮโซตามเพื่อนในกลุ่มคือเพื่อนในกลุ่มคบไฮโซหมดเลยก็เลยเลิกกับอเล็กเพื่อจะไปมีแฟนไฮโซ
<laughs> ลุ้นน่ะ อืม แหมก็ว่าไป
ว่าไป
ว่าไปนะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
โวย ค่ะ
เราสองคนได้ ได้ ทำการตัดสินใจร่วมกันว่าเราอ่ะจะ ลด สถานะลดความสัมพันธ์กันลงมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้บอกใครไม่ได้ประกาศให้ใครรู้ครับผมอืม
อืม มันเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากอะไรอะฮะจริงๆแล้วเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะฮะไม่ได้มีปัญหากันไม่ได้มีใครทำอะไรผิด เลยแม้แต่นิดเดียว
กลัวไหมว่าเต้ยจะถูกมองว่าแบบว่าเป็นเพราะว่า เพื่อนในกลุ่มมีแต่คนที่คบไฮโซทั้งนั้น
ครับจริงๆ จริงๆจริงๆจริงๆ concern มากแบบ เครียดกับเรื่องนี้มากฮะ คือ เล็กเชื่อว่าคนที่รู้จักเต้ยดี จะรู้เล็กเองก็จะรู้เล็กจะมั่นใจเลยว่า เต้ยไม่ใช่คนที่เอาเกณฑ์ตรงเนี้ย เกณฑ์ที่เป็นปัจจัยภายนอกอะ มาเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะเอาใครเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นจะเป็นเพื่อนจะเป็นแฟนจะเป็นคนรัก
ครับ
คือเขาไม่ได้เอาเกณฑ์เหล่านี้มาตัดสินอย่างแน่นอนเรามั่นใจตรงนี้เลยเชื่อว่าคนที่รู้จักเต้ยดีมั่นใจตรงนี้เหมือนกัน
น่ารักขนาดเลิกกันแล้วยังปกป้องเลยอ่ะ
เอาเป็นได้นะเป๊กกี้คนเราถึงแม้ว่าจะรักกันแล้วเลิกกันก็สามารถเป็นเพื่อนระหว่างดีต่อกันได้ทีนี้อเล็กมาบอกแล้วล่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรออีกฝั่งหนึ่งออกมาชี้แจงบ้างสาวสาวเต้ยอะเนาะ
อ่า ค่ะ ค่ะแต่ว่าอเล็กเห็นบอกว่าแอบเครียดเหมือนกันนะคะว่าแบบเอ้ยคนโจมตีน้องเต้ยเยอะจริงๆแล้วก็คือเต้ยไม่ใช่คนที่จะเอาเกณฑ์เรื่องไฮโซไม่ไฮโซมาตัดสินในการคบ
อืม นะความรักอยู่ที่เรื่องความรู้สึกและจิตใจ
ค่ะ
นะอ่ะขอบคุณข่าวด้วยค่ะจากสนุก ดอท คอม นะคะแล้วก็คลิปข่าวจากช่องวัน สามสิบเอ็ด และรายการวันบันเทิงค่ะ
คุณคะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะว่ากด subscribe ด้านล่างแล้วก็กดกระดิ่งด้านบนด้วยค่ะ